โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแบบนี้ครับ
夜の街迷いしけカレーの乱歩、どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。心
อ่านะครับขั้นแรกนะครับเราเข้าไปที่ TikTok ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ TikTok ผมนะครับ เพื่อที่จะไปบันทึกนะครับวิดีโอในการประกอบนะครับในการทำเพลงครับนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับ กดไปที่แชร์ครับ แล้วก็กดไปที่บันทึกนะครับ แล้วก็รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ ก็อันนี้บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปที่นะครับอ่าแอป CapCut กันเลยครับ สีขาวครับ กดเข้าไปครับ กดไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เราก็ไปที่นะครับโปรเจกต์ใหม่นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้นะครับด้วยกันทั้งหมดนะครับเจ็ดภาพด้วยกันนะครับ ภาพแรกนะครับ ก็จะเป็นภาพสีดำนะครับ แล้วก็ภาพหกนะภาพที่สองถึงภาพที่เจ็ดเนี่ย ก็จะใช้เป็นนะครับรูปภาพของตัวผมเองนะครับ ผมก็จะเลือกรูปภาพที่ผมถูกใจนะครับท่านผู้ชมก็เลือกรูปภาพที่ท่านผู้ชมถูกใจครับ ก็เลือกไปครับ เลือกเสร็จนะครับ ผมก็เข้าไปที่เพิ่มครับ กดเข้าไปครับนะครับ เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเรามาปรับขนาดนะครับ รูปภาพให้มันเต็มจอนะครับ
มาเอาแฟบใส่เครื่องนึงอ่ะ เครื่องเล็กนั่นน่ะ
อ่านะครับ เราก็เข้าไปที่รูปแบบครับอ่าไม่ใช่ครับ เข้าไปที่รูปแบบนะครับ แล้วก็ไปที่ขนาด เก้าต่อสิบหก ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็อันนี้นะครับ รูปภาพที่ผมบันทึกมามันไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ ก็ปรับขนาดครับ เก้าต่อสิบหก นะครับ นะครับ อ่า นะครับ ภาพต่อไปก็เหมือนกันครับ ปรับให้เต็มจอครับ จะได้ดูสวยครับในการทำคลิป เหมือนกันครับ อ่า นะครับปรับให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็นะครับ ปรับนะครับ ในเรื่องของนะครับ อ่า เขาเรียกว่ารูปแบบนะครับ ให้มันมีขนาดเต็มจอเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาปรับระยะเวลานะครับ ในการ อ่า เล่นวิดีโอนะครับ ก็นะครับ อันแรกนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อันที่สองนะครับ ก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง อันที่สามนะครับ สองจุดหก อันที่สี่ สองจุดห้า อันที่ห้า สองจุดเจ็ด อันที่หก สองจุดห้า อันสุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดหก อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ปรับเวลานะครับในแต่ละรูปนะครับ ให้มันเท่ากันแล้วนะครับ ให้มันตามจังหวะของเพลงนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาใส่เป็นในเรื่องของภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็นะครับให้เรากดไปที่นะครับ ตรงภาพครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวครับ กดไปตรงภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วก็มาที่คอมโบนะครับ แล้วก็เลื่อนไปให้สุดเลยนะครับ เลื่อนไปให้สุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นซูมซ้ายนะครับ แล้วก็ซูมขวาครับนะครับ ก็รูปที่สองนะครับ ก็ใช้ซูมซ้ายครับ นะครับ อ่า นะครับ รูปถัดไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นซูมขวานะครับ นะครับ ก็สลับกันไปครับ ซูมซ้ายซูมขวานะครับ นะครับทำให้นะครับครบนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ก็นะครับเสร็จแล้วครับในการใส่ ในเรื่องของนะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาใส่เสียงนะครับ นะครับ ในการใส่เสียงนะครับ เราเข้ามาที่ระบบเสียงครับ แล้วก็มาที่เสียง แล้วก็มาที่เสียงของคุณ แล้วก็มาที่คัดแยกวิดีโอ แล้วก็เลือกนะครับไปที่นะครับ อ่าเป็นที่เราบันทึกมาเมื่อกี้ครับ กดเข้าไปครับ นำเข้าครับ แล้วก็นะครับ แยกเสียงออกแล้วนะครับ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。
อ่านะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใส่เสียงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองนะครับ ฟังกันดูนะครับ อ่านะครับ ผมลืมนะครับ ใส่ตรงไอ้ตรง การต่อภาพนะครับ ผมก็จะเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่นะครับ อ่า เป็นแฟลชขาวแล้วกันนะครับ แฟลชขาว แล้วก็นะครับ อ่า ผมจะใส่ทุกภาพเลยแล้วกันครับ ผมก็กลับก็เราเข้าไปที่นะครับ ปรับใช้ทั้งหมดนะครับ นะครับก็นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าวิดีโอที่เราทำเนี่ย ที่เราตัดเนี่ย มันจะเป็นไปตามจังหวะเพลงหรือเปล่านะครับ ไปดูกัน
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。心
อ่านะครับวอลวิดีโอที่เราทำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมครับนะก็ ถ้าง่ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะครับ ก็นะครับ อย่าลืมนะครับ ลบนะครับพอเรียกว่าบทท้ายคลิปนะครับ ลบเลยครับนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็ นะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่นะครับ บันทึกด้านบนครับ เป็นลูกศรชี้ไปด้านบนครับ กดกดไปครับ นะครับกดไปครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ หกสิบ อัตราเฟรมนะครับ ก็ไปที่ส่งออกนะครับ แล้วเราก็รอมาสักครู่หนึ่ง อ่านะครับ ตอนนี้นะครับในการบันทึกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็ให้เราไปที่นะครับเสร็จสิ้นนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือว่านะครับใน TikTok นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดหัวใจให้กับผมด้วยนะครับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ